ครับก็สวัสดีครับทุกท่านครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ไม่ได้เจอกันนาน น่าจะเป็นปี สอง ปีแล้วมั้งนะครับที่ไม่ที่ไม่ได้อัดคลิปเลยนะครับที่ไม่ได้อัดคลิปเลย เดี๋ยวผมก็จะทยอยทยอยทำนะครับทยอยทยอยทำอัดลงไว้ให้เผื่อคนไหนสนใจในลักษณะปัญหาที่คล้ายๆกันจะได้มีแหล่งอ้างจะได้มีแหล่งอ้างอิงนะครับจะได้มีจะได้เข้ามาดูในช่องของผม แล้วก็มาเพิ่มยอดวิวยอดไลค์ให้กับผมนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับทุกท่านครับไม่ต้องกดกระดิ่งหรอกนะครับผมกด subscribe ผมจะได้รู้ว่าช่วงนี้ทุกท่านกำลังสอบนะครับ วิวตัวไหนมันขึ้นเยอะก็จะได้อัดวิดีโอตัวนั้นไปให้ เพื่อจะได้ ทันในการใช้ในการเตรียมสอบใช้ในการเตรียมก่อนเข้าเรียนใน ในรายวิชานี้เนาะ โอเคครับทุกท่านครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข้อ สิบสอง ครับ ข้อ สิบสอง เขาบอกว่า เฮ้ย determine the internal force ครับ ที่เราต้องการอยากรู้ก็คือมี shear force ครับ มี shear force กับ moment ที่จุด C นะครับทุกท่านครับ ที่จุด C นะครับ เรากำลังจะหาแรงภายในที่จุด C ก่อนที่เราจะหาแรงภายในที่จุด C นะครับ เดี๋ยวเรามาลองทบทวนกันก่อนนะครับว่า shear เขียน free body diagram แบบไหน shear เป็นบวก shear เป็นลบนะครับโมเมนต์ทิศทางไหนที่ทำให้ ที่ทำที่เราเขียนไปแล้วนะครับเป็นบวกเป็นลบนะครับเป็นบวกเป็นลบ เพราะเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะต้องนำไปเขียนกราฟนะครับเขียนไดอะแกรมวิเคราะห์ตลอดช่วงของคาน ตลอดช่วงของ beam หรือตลอดช่วงของระบบของเราเพื่อใช้ในการออกแบบคานต่อไป เราจะต้องรู้นะครับจะจะต้องเขียน free body diagram ได้ และส่วนใหญ่นะครับคนจะสับสนช่วงในการหาในการหาทิศทางของ shear force ตัวไหนเป็นบวกตัวไหนเป็นลบนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทบทวนกันก่อนนะครับ ทบทวนก่อน ผมไม่ได้ทำคลิปนานนะครับทุกท่านครับ ผมก็เลย <laughs> ทบทวนตัวตัวผมด้วย แต่ว่าถ้าคนไหนคล่องแล้วก็กด skip ไปเลยนะครับ แล้วก็เช็คคำตอบไปด้วยกันก็ก็เพียงพอแล้ว ทุกท่านครับเราจำได้ไหมว่าถ้าเกิดเรามีคานครับ ถ้าเกิดเรามีคานและมีแรงภายนอกมากระทำมีแรงภายนอกมากระทำระบบระบบนี้จะอยู่ในระบบจะสมดุลก็มีแรงภายในนะครับ มีแรงภายในอ่ามีแรงภายในที่ทำให้ระบบนี้อยู่ในสมดุล แรงภายในที่ว่าที่เราสนใจมีหนึ่งตัวครับ ตัวแรกเราบอกว่า ถ้าเกิดมีแรงภายนอกมากระทำมันก็ต้องมีแรงภายในที่ลักษณะขนานกับพื้นที่หน้าตัด เราเรียกตัวนี้ว่า shear force shear force shear force ลักษณะไหนที่เป็นบวกที่เป็นบวก เวลาเขียนนะครับ เวลา method of section ออกมาแล้วเขียน free body diagram เขียนเป็นบวกไว้ก่อน ถ้าแรงนะครับ ถ้าแรงมันตรงข้าม ถ้าแรงมันตรงข้ามกับ แรงมันตรงข้าม เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นลบเอง แต่เราจะเขียน free body diagram แบบไหนที่บอกว่า shear force เป็นบวก shear force จะเป็นบวกก็ต่อเมื่อทำให้วัสดุของเราหมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เอานาฬิกาขึ้นมามองดูบนเพดานก็ได้ เวลาอยู่ในห้องสอบ หมุนตามเข็มนาฬิกาคือ shear force ที่เป็นบวก เห็นไหมครับ ลักษณะนี้กำลังทำให้วัตถุหมุนตามเข็มนาฬิกา เมื่อมาอยู่ฝั่งนี้ก็ทำให้หมุนตามเข็มนาฬิกา หรือเราจะตัดออกมาเป็นลักษณะนี้ positive shear force คือทำให้ไอตัวนี้หมุนตามเข็มนาฬิกา โอเคนะครับ โอเคนะ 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 หลังจากนั้นครับ เราบอกว่าถ้าเราเกิดมีแรงภายนอกมากระทำเนี่ย มีแรงภายนอกมากระทำ นอกจากจะมีแรง shear force แล้ว เวลาที่เราบิดนะครับ ลองบิดนิ้วดูนะครับผม ลองบิดนิ้วดู มีแรงภายนอกมากระทำ เราจะรู้สึกฝั่งนี้ตึงๆ ฝั่งนี้กดๆครับ ฝั่งนี้กดๆ ก็แสดงว่าเราจะมีเมื่อพิจารณาพื้นที่หน้าตัดของมันแล้ว มันจะมีแรงข้างบนที่เป็นแรง compression และก็มีแรงข้างล่างที่เป็นแรง tension ไอตัวลักษณะสองตัวนี้ครับ มันสามารถ มันสามารถวิเคราะห์ได้ง่ายๆมันก็สามารถ เราก็สามารถ มันทำให้เกิดโมเมนต์ เราเลยเรียกว่า bending moment โอเคไหมครับ เพราะว่ามันเกิดแรง compression ที่ด้านบน แรง tension ที่ด้านล่าง มันผลลัพธ์ของมันคือมันทำให้เกิดการบิดนะครับของคาน เราเรียกว่า bending moment ทุกท่านครับ และ bending แบบไหน bending แบบไหนที่ทำให้เราจะเขียนโมเมนต์แบบไหนให้มันเป็นบวกนะครับใน free body diagram ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการที่มันจะเป็นบวกได้เนี่ย มันต้องทำให้ beam เนี่ยเป็นท้องลักษณะยิ้มนะครับ ลักษณะยิ้มนี่ยิ้มลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ โมเมนต์ที่จะเป็นบวกคือทำให้มันเป็นท้องร่องแบบนี้ครับทุกท่านฮะ เป็นท้องร่องแบบนี้ พอเป็นท้องร่องแล้วก็มาดูครับ เป็นท้องร่องแล้วก็มาดูทำให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ ลองเช็คดูเผื่อเราไปอ่า method of section เห็นไหมครับ ลักษณะอย่างนี้ bending moment เป็นบวก เพราะทำให้เกิดลักษณะเป็นท้องแบบนี้นะครับ เป็นท้องแบบนี้ อ่า ลักษณะถ้าเราไปตัดอีกฝั่งหนึ่งเราจะเขียนโมเมนต์ยังไงให้มันเป็นบวก เราก็ต้องเขียนในลักษณะแบบนี้นะครับ ในลักษณะนี้คือทำให้เกิดนะครับ เวลาผมจำนะครับ ถ้าถ้าเกิดแบบไม่ต้องเข้าใจอะไรเลยนะนะครับ เวลารีบสอบผมจะจำเป็นรอยยิ้มครับทุกท่านนะ เป็นรอยยิ้ม bending moment ที่เป็นบวก คือทำให้คานนั้นลักษณะเป็นรอยยิ้ม และเราก็มาดูกัน และเรามาดูกัน โอเคเนาะ เดี๋ยวจะค่อยๆทบทวนให้นะครับ ทบทวนตัวผมเองด้วยนะครับ แล้วก็ทบทวนให้ทุกท่านว่าตัวไหนเป็นบวกตัวไหนเป็นลบ อ่า ถ้าคนไหนยัง ถ้าคนไหนคล่องเรื่องเครื่องหมายแล้ว ผมก็ว่าไปจำไปดูในการเขียน shear force diagram ได้เลยนะนะครับ ไม่ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากัน หรือจะไปเข้าห้องน้ำนะครับ แล้วก็เปิด อ่า แล้วก็เปิดไว้นะครับผม ผมจะได้อ่ามียอดวิวที่เพิ่มขึ้นนะครับ โอเคครับทุกท่านครับ เรากลับมาดูข้อ สิบสอง ของเรากันต่อครับ เราต้องการตัดคานนะครับ เพื่อดูที่จุด C เพื่อดูที่จุด C ทุกท่านครับ ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะ distribution load ที่เป็นสามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยม โอเคนะ ที่เป็นสามเหลี่ยม เราต้องการรู้ว่าเรารู้ว่าเวลาการหา distribution load เราต้องที่เป็นรูปสามเหลี่ยม เราต้องการส่วนสูงครับ เราต้องการส่วนสูงของสามเหลี่ยมเพื่อใช้ในการหาเพื่อใช้ในการหาว่า distribution load ตัวนี้มีลักษณะเท่าไหร่ เราก็บอกว่าผมให้ตัวนี้เป็น ดับเบิลยู ซี แล้วกัน เพื่อจะการหาว่าและ ดับเบิลยู ซี มีลักษณะเป็นเท่าไหร่ของ ดับเบิลยู โอ เวลาเจอโจทย์นะครับ เวลาเจอโจทย์ ในลักษณะที่เป็นตัวแปรแบบนี้นะครับคำตอบของเราจะเป็นไปได้ ก็คือเราต้องจัดคำตอบของเราให้อยู่ในรูปตัวแปรที่โจทย์ให้มานะครับ และก็เป็นรูปของตัวเลข แต่ไม่ยากครับไม่ยากครับ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเป็นเอ่อ เป็นลักษณะที่เป็น ตัวแปรแบบนี้เราก็ทำได้ลักษณะเหมือนกัน ลักษณะเหมือนกัน ทุกท่านครับจะจำได้ไหมก่อนหน้านั้นข้อ สิบเอ็ด ที่เราพยายามหาว่า ดับเบิลยู ซี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราใช้รูปแบบในการหาของสามเหลี่ยมคล้ายครับทุกท่านครับสามเหลี่ยมคล้าย ผมก็วาดสามเหลี่ยมขึ้นมา เอ้ยนะครับ ไม่ได้วาดนาน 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 โอเคนะครับผม ใจเย็นใจเย็นแจมล่มมันน้ำต้มไก่นะครับ โอเค ผมบอกว่า เฮ้ย ไอตัว ดับเบิลยู ซี ที่เราอยากได้เนี่ย มันอยู่ตรงนี้ครับ มันอยู่ตรงนี้ ดับเบิลยู ซี ตัวนี้ เป็น ดับเบิลยู โอ หรือ ดับเบิลยู ศูนย์ เหรอ จะเรียกว่าอะไรดีนะครับ จากนี่ถึงนี่ห่างกันคือ L ส่วนสองครับ จากทั้งหมดนี้ยาวกันเท่ากับ ทั้งหมดนี้ยาวกันเท่ากับ L ไม่ได้ทำนานตัวหนังสือก็ขี้เหร่เหมือนกันนะโอเค เดี๋ยวผมจะตั้งใจเขียนนะครับผม เมื่อต้องการหา ดับเบิลยู ซี ใช้คุณสมบัติของสามเหลี่ยมคล้ายครับ สามเหลี่ยมคล้ายจำได้ไหม ด้านที่เหมือนกันหารกัน ด้านที่เหมือนกันหารกัน จะเป็นสัดส่วนกัน ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ซี หารด้วยนะครับ ฐาน หารด้วยฐาน ก็จะกลายเป็น กลายเป็น กลายเป็น ดับเบิลยู ซี ส่วนด้วย L ส่วนสอง ก็จะมีค่าเท่ากับสามเหลี่ยมคล้ายเป็นอัตราส่วนกัน ถ้าคุณเอาส่วนสูงหารด้วยฐาน สามเหลี่ยมรูปใหญ่ก็ต้องเป็นส่วนสูงหารด้วยฐาน ส่วนสูง ดับเบิลยู ศูนย์ หารด้วยฐาน L ส่วนสอง บวก L ส่วนสอง มีค่าเท่ากันกับ L เลยกลายเป็น ดับเบิลยู ศูนย์ ส่วน L เราได้ตัวแรกออกมาเลยครับว่า ดังนั้น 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 ไอตัว ดับเบิลยู ซี ของเราเลยมีค่าเท่ากันกับ ดับเบิลยู ศูนย์ ส่วน สอง โอเคนะครับ ดับเบิลยู ศูนย์ ส่วน สอง ได้ตัวแรกออกมาก่อน ใจเย็นๆ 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 หลังจากนั้นครับทุกท่านฮะหลังจากนั้นครับ เราก็จะเริ่มเขียน free body diagram เขียน free body diagram ละเขียน free body diagram ทุกท่านจะตัดส่วนไหนก็เหมือนกันนะครับ ตัดส่วนไหนก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมจะลองตัดในลักษณะแบบนี้ดู เหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนข้อเมื่อกี้ เพราะขี้เกียจหานะครับ ขี้เกียจหา support ตรงนี้นะครับ ขี้เกียจหา support ตรงนี้ เพราะเป็น fix นะครับ ก็ต้องมีทั้งปกป้องในแนวแกน x ปกป้องทั้งในแนวแกน y นะครับ และก็มีไม่สามารถหมุนได้ ตัวนี้เป็น fix support แต่ผมจะตัดช่วงนี้ครับทุกท่านนะ ตัดช่วงนี้ครับ ตัดช่วงนี้ โอเคเนาะ ตัดช่วงนี้แล้วก็มาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เอาละ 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 เขียน free body diagram ครับ เขียน free body diagram เขียน free body diagram ของคานรูปนี้ ของคานรูปนี้ ผมก็จะทำง่ายๆเลยนะครับ ทำง่ายๆเลย ของใครยังเขียนไม่ได้ก็ลองดูกันก่อนนะครับ ลองดูกันก่อน Alright อ่ะ ตอนแรกว่าจะ copy รูปนะครับ ว่าจะ copy รูป โอเค เดี๋ยวเราเขียนด้วยกันเลยก็ได้นะครับ เขียนด้วยกันเลยก็ได้แหมเราบอกว่า เฮ้ย มันก็ต้องมีคานนะครับ มีคาน free body diagram ที่จุด C นะครับ free body diagram ที่จุด C ผมบอกว่ามันมี distribution load นะคุณ มี distribution load ถ้าเราตัดฝั่งนี้ ตัวนี้คือจุด C นะครับ ตัวนี้คือจุด C เอาก่อนครับ เอาก่อนนะคราวนี้นะ เมื่อตัวนี้มีจุด C เขียนโมเมนต์ เขียน shear force ให้เป็นบวกไว้ก่อน shear force ถ้าเราบอกว่าคานออกมาตัดออกมาที่จุด C เขียน shear force แบบไหนถึงจะเป็นบวก อย่าลืมนะครับ shear force ที่เป็นบวกคือ shear force ที่ทำให้วัตถุนั้นหมุนตามเข็มนาฬิกา การที่ C จะหมุนตามเข็มนาฬิกาได้ shear force ออกมาจะต้องอยู่ในลักษณะนี้เรียกว่า วี ซี วี ซี ออกมาในลักษณะนี้ วี ซี โอเคละ ได้ วี ซี ออกมา และโมเมนต์แบบไหนล่ะ โมเมนต์แบบไหนที่จะทำให้เป็นบวก โมเมนต์ที่ทำให้เป็นบวกจะต้องทำให้มันเกิดเป็นลักษณะท้องร่องหรือรอยยิ้ม ท้องร่องหรือรอยยิ้มก็ต้องเป็นโมเมนต์ในลักษณะแบบนี้ จำได้ไหมโมเมนต์ที่อ่า bending moment ที่ทำให้เกิดลักษณะที่เป็นบวก เราก็จะได้ออกมาว่าตัวแรกออกมาที่เป็นโมเมนต์ที่เป็นบวก ที่เป็นโมเมนต์ที่เป็นบวกออกมากลายเป็นนะครับ กลายเป็น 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 เอ็ม ซี และก็มีนะครับแรง แรง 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 แรงที่อยู่ในนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่หน้าตัดออกมาในลักษณะนะครับ normal force ออกมาเป็น เอ็น ซี นะครับ เอ็น ซี normal force ในลักษณะแกน x นะครับ ลักษณะแกน x ทุกท่านครับ หลังจากนั้นครับ เราก็ตัดออกมา เราก็จะเจอส่วนในลักษณะที่เป็นนะครับ ในลักษณะที่เป็น สาม สี่เหลี่ยมคางหมู ในลักษณะนี้ที่เป็น normal force โอเคนะ normal force สี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้ในลักษณะที่เป็น normal force โอเค เมื่อเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้ เราจำได้ไหมว่าตอนที่เราเขียนนะครับวิเคราะห์ distribution load นะครับ distribution load โอเค ผมพูดผิดไป distribution load เรารู้ในลักษณะที่เป็นสามเหลี่ยมกับลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ลักษณะที่เป็นสามเหลี่ยมกับลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยม ดังนั้น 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 เราก็เลยนะครับ เราก็เลย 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 เปลี่ยนตัวนี้ใหม่ให้มีลักษณะที่เป็นตัวที่เราคุ้นเคย ตัวที่เราคุ้นเคย ผมก็จะบอกว่าแท้จริงแล้วไอ้ตัว load ตัวนี้ distribution force มีอยู่ สอง ลักษณะด้วยกัน ลักษณะตัวบนคือลักษณะที่เป็นสามเหลี่ยม ลักษณะตัวล่างคือลักษณะที่เป็นสี่เหลี่ยม เรารู้ส่วนสูงของ distribution load ตัวนี้ว่า ดับเบิลยู ซี รู้ส่วนสูงของ distribution load ตัวนี้คือ ดับเบิลยู ศูนย์ และไอ้ ดับเบิลยู ซี แท้จริงแล้วมันก็คือ ดับเบิลยู ศูนย์ ส่วนสอง โอเคไหมครับ ดับเบิลยู ศูนย์ ส่วนสอง โอเค ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ผมบอกว่าผมจะเอาไอ้สีม่วงตัวนี้ สีม่วงตัวนี้ก่อน สีม่วงตัวนี้ก่อน เขียน free body diagram ให้ครบ เป็นรูปสามเหลี่ยม จำได้ไหมครับ จำได้ไหม ตัวนี้สูง ดับเบิลยู ศูนย์ ตัวนี้สูง ตัวนี้สูง ดับเบิลยู ศูนย์ ตัวนี้ ดับเบิลยู ศูนย์ ส่วนสอง แสดงว่า แสดงว่าส่วนสูงจากนี่ถึงนี่ มันก็คือ ดับเบิลยู ศูนย์ ส่วนสอง ดับเบิลยู ศูนย์ ส่วนสอง ฐานนะครับ ฐาน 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 ฐานตัวนี้ก็คือ L ส่วนสอง ฐานคือ L ส่วนสอง ดังนั้นน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของตัวสามเหลี่ยมด้านบน มันก็คือพื้นที่สามเหลี่ยมเศษหนึ่งส่วนสอง คูณฐานนะครับ คูณฐาน คูณสูง อ่า ฐานของเราก็คือ L ส่วนสอง ศูนย์ก็คือ ดับเบิลยู ศูนย์ ส่วนสอง โอเคไหมครับ จำได้ไหมว่า จำได้ไหมว่า ไอ้ตัวแรงกดของรูปสามเหลี่ยมมันจะกดลงไปที่เศษหนึ่งส่วนสามนะครับ เศษหนึ่งส่วนสามจากไอ้ตัวฐาน จากตัวฐานนะครับ เศษหนึ่งส่วนสามจากตัวฐาน โอเค เศษหนึ่งส่วนสามจากตัวฐาน เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวแรงตัวนี้นะครับ ตัวแรงตัวนี้ก็จะกดลง ก็จะกดลง ก็จะกดลง เดี๋ยวผมขออนุญาต move ตัวนี้ก่อนนะครับ จะได้เห็นลูกศรของเราชัดเจน ก็จะกดลงในลักษณะตัวนี้ครับ ในลักษณะตัวนี้ ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ ห่างจาก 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 ห่างจากตัว C ออกมา ตัว C ออกมานะครับ ตัว C ออกมาในลักษณะนี้เป็น L ส่วนสามนะครับ L ส่วนสาม L ส่วนสาม ลองหาดูนะ เศษหนึ่งส่วนสามออกจาก ออกจากตัวใหญ่นะครับ ออกจากตัวใหญ่ ทุกท่านครับ ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมา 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 ตัวต่อมาเป็นตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้ครับ สี่เหลี่ยมตัวนี้ครับ สี่เหลี่ยมตัวนี้ สี่เหลี่ยมตัวนี้ขนาดของมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แรงของสี่เหลี่ยมก็คือฐานคูณสูง ฐานคูณสูง แรงของคุณสีนะครับ สีเขียวตัวนี้ก็กลายเป็นฐานคูณสูง สูงคือนะครับ สูงคือ สูงคือ L ศูนย์ส่วนสอง ไปคูณอยู่กับสูงก็คือไปคูณอยู่กับสูงอ่ะสูง W ศูนย์ส่วนสอง และก็ไปคูณอยู่กับฐานคือ L ส่วนสอง L ส่วนสอง แล้วมันจะไปกดลงตรงไหนล่ะ แล้วไปกดลงตรงไหน ถ้าเป็น distribution load ที่เป็นสี่เหลี่ยม มันก็จะกดลงตรงกึ่งกลางนะครับ ตรงกึ่งกลาง ทั้งหมดนี้ยาว L ส่วนสอง แสดงว่าจากจากนี่ถึงนี่หารสองก็เป็น L ส่วนสี่ L ส่วนสี่ โอเคครับ Free body diagram ครบแล้ว เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันนะครับเฮ้ยทำไมคลิปนี้มันยาวจังวะนะครับ สงสัยพูดผิดพูดถูกนะครับ ไม่ได้ทำนาน ไม่ได้ทำนาน เดี๋ยวจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ ทุกท่านครับ เนื่องจากระบบนี้อยู่ในลักษณะที่สมดุล พอสมดุล sigma f sub x มีค่าเท่ากับศูนย์ sigma f sub y มีค่าเท่ากับศูนย์ และก็โมเมนต์มีค่าเท่ากันกับศูนย์ มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ดังนั้นไปกันต่อครับ ไปกันต่อ โอเค ไปกันต่อ เราบอกว่า เฮ้ย ถ้าเราตั้งแกนนะครับ sigma f sub x f sub x มีค่าเป็นบวกนะครับ sigma f sub x มีค่า sub x มีค่าเท่ากันกับศูนย์ สมการสมดุล เมื่อ x sub x มีค่าเท่ากันกับศูนย์ แรงไหนบ้างที่อยู่ในแนวแกน x ก็มีแค่ เอ็น ซี ตัวเดียว เอ็น ซี ตัวเดียว เอ็น ซี มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่นะครับ เอ็น ซี มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เอ็น ซี ก็เลยดังนั้นครับ มี เอ็น ซี ตัวเดียว sigma f sub x มีค่าเท่ากับศูนย์ n sub c นะครับ normal force ก็มีค่าเท่ากันกับศูนย์ด้วยนะครับ ในแนวแกน x ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ยังไม่พอเท่านั้น เราบอกว่าเราจะหา shear force เราจะหา shear force อ่า shear force sigma f ถ้าระบบนี้สมดุล sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์ sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับศูนย์ เป็นบวกชี้ขึ้นเนาะนะครับ y ปกติปกติเป็นบวกชี้ขึ้น ทุกท่านครับ เรามาช่วยกันหาครับ แรง y มีตัวไหนบ้างนะครับ ตัวที่มี y มีตัวไหนบ้าง ก็มีตัวที่ชี้ขึ้นที่เป็นบวกครับ ก็มี วี ซี วี ซี ชี้ขึ้น วี ซี เชียร์อยู่ที่จุด C ชี้ขึ้นครับ อ่า ชี้ขึ้น มีแรงตัวไหนที่ชี้ลงครับ ก็มี distribution load ที่เกิดจากสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ distribution load สี่เหลี่ยมคางหมูของเราแต่เราแยกย่อยเป็นสองตัว คือเป็นตัวที่เป็นสามเหลี่ยมกับเป็นตัวที่เป็นสี่เหลี่ยม เลยกลายออกมาว่ากลายเป็น วี ซี ครับ ลบครับ ลบครับ เอาตัวสามเหลี่ยม เอาตัวสี่เหลี่ยมลงมาก่อนครับ ลบ ดับเบิลยู ศูนย์ ส่วนสองแล้วอ่าลบ ดับเบิลยู ศูนย์ ส่วนสอง ตัวนี้เป็น L ส่วนสองครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ เกิดจากสามเหลี่ยมตัวนี้ครับ เกิดจากสามเหลี่ยมตรงนี้ครับ ชี้ลงฮะ ชี้ลงครับ พอชี้ลงปั๊บก็ไปแล้วครับ เป็นลบครับ ชี้ลงก็เป็นลบครับผม อ่า ชี้ลงก็เป็นลบ ก็เป็นลบอีกครับ ลบเท่าไหร่ครับ ลบที่เราหามาของแรงจากสามเหลี่ยมก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสอง L สองส่วนสอง คูณ W ศูนย์ส่วนสองครับทุกท่านฮะ อ่า และทั้งหมดทั้งมวลนี้จะต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์นะครับ จะต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์ครับผม แก้สมการออกมาเรียบร้อยครับทุกท่านฮะ แก้สมการมาเรียบร้อย ทุกท่านลองแก้สมการออกมาเนาะ ข้อนี้ผมพูดช้านะครับ ข้อนี้ผมพูดช้า น่าจะ น่าจะ ทุกท่านก็ลองแก้สมการกันออกมา หรือใครน่าจะแก้เสร็จแล้วนะครับ เพราะผมพูดไปด้วยทำไปด้วยนะครับ ทุกท่านก็จะออกมาว่าเกิดออกมาปั๊บก็จะกลายเป็น สาม ดับเบิลยู ศูนย์ L ครับ สาม ดับเบิลยู ศูนย์ L ส่วนแปดนะครับทุกท่านนะสำหรับ shear force ที่จุด C ครับ โอเค shear force ที่จุด C อย่าลืมนะครับ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งที่เราต้องการหาก็คือโมเมนต์ครับ โมเมนต์ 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 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โมเมนต์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า โมเมนต์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนโมเมนต์อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะมันจะยาวนิดหน่อย ยาวนิดหน่อย ถ้าระบบนี้สมดุลนะ sigma F sub x มีค่าเท่ากับศูนย์ sigma F sub y มีค่าเท่ากับศูนย์ และก็โมเมนต์ผลรวมของโมเมนต์รอบจุด C ก็ต้องมีค่าเท่ากับศูนย์ นี่นะครับโมเมนต์นะครับโมเมนต์หมุนทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก นี่นะครับเป็นจุดที่คนสับสนกันนะครับอ่าเป็นจุดที่คนสับสนกัน เวลาตั้งสมการโมเมนต์นะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานี้อ่าซิกมาโมเมนต์รอบจุด C เป็นบวกนะครับเป็นบวกเป็นบวก อย่าสนกับเครื่องหมายทิศทางของ bending moment นะ bending moment นะครับผม เพราะฉะนั้น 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 ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไป ถ้าตัวนี้สมดุลมันก็ต้องออกมามีค่าเท่ากันกับศูนย์ โอเค ทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก เริ่มครับผม ทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก ตัวโมเมนต์ที่จุด C นะครับ ตัวโมเมนต์ที่จุด C bending moment ของเรา bending moment ของเรา เป็นลักษณะนะครับ เป็นลักษณะนะครับ ตามเข็มนาฬิกา ลักษณะตามเข็มนาฬิกา ให้ทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก ตัวนี้กลายเป็นลบ เอ็ม ซี ครับ ลบ เอ็ม ซี ครับผม ลบ เอ็ม ซี โอเคนะ ลบ เอ็ม ซี ไปดูตัวต่อไป ไปดูตัวต่อไปนะครับ ไปดู distribution force ของไอตัวที่เป็นสี่เหลี่ยมที่เราแยกกันออกมา สี่เหลี่ยมตัวนี้เกิดโมเมนต์ในลักษณะหมุนนะครับ ตามเข็มนาฬิกา หมุนตามเข็มนาฬิกาก็กลายเป็นลบอีกครับผม ลบนะครับ ลบ ดับเบิลยู ศูนย์ส่วนสองนะครับ ดับเบิลยู ศูนย์ส่วนสองแรงนะครับ ดับเบิลยู ศูนย์ส่วนสองส่วน แอล สอง คูณอยู่กับ moment arm ของตัวนี้นะครับของตัวสีเขียวก็คือ L ส่วนสี่นะครับก็คือ L ส่วนสี่ L ส่วนสี่อ่า L ส่วนสี่ ออกมาอีกแค่ตัวหนึ่งออกมาอีกตัวหนึ่งไปดูตัวสุดท้ายครับไปดูตัวท้ายตัวสุดท้ายตัวท้ายก็คือแรงที่อยู่ในลักษณะที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเกิดให้โมเมนต์นะครับโมเมนต์หมุนตามเข็มนาฬิกา โมเมนต์หมุนตามเข็มนาฬิกาออกมาครับทุกท่านนะ พอออกมาปั๊บนะครับก็จะกลายเป็นลบนะครับเพราะเราให้ทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกเป็นลบเท่าไหร่นะครับแรงก็คือสามเหลี่ยมเศษหนึ่งส่วนสองนะครับเศษหนึ่งส่วนสองไหนๆก็ข้อนี้ก็ใช้เวลานานมากแล้วขออนุญาตเปลี่ยนสีก่อนนะกันนะครับผม อ่ะลบเศษหนึ่งส่วนสองครับแรงของเราก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานหรือคูณฐานคูณสูงแล้วแต่ทุกท่านนะครับ L ส่วนสองที่เพิ่งหามาจาก Free Body Diagram Moment arm ออกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ Moment arm ของเรามีค่าเท่ากันกับมีค่าเท่ากันกับตัวที่สามเหลี่ยมชี้ลง L ส่วนสามออกมาเลยกลายเป็นคูณอยู่กับ L ส่วนสามทั้งหมดนี้ต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์ต้องมีค่าเท่ากันศูนย์ถ้าเกิดสมดุลนะครับสมดุลต้องมีค่าเท่ากันกับศูนย์เพราะฉะนั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อเราหาออกมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็จะได้ออกมาว่า เอ็ม ซี นะครับ เอ็ม ซี มีค่าเท่ากันกับมีค่าเท่ากันกับลบนะครับลบ ห้าส่วนสี่สิบแปดนะครับห้าส่วนสี่สิบแปด ดับเบิลยู ศูนย์ L ยกกำลังสองนะครับ ดับเบิลยู ศูนย์ L ยกกำลังสองการที่มันเครื่องหมายมันออกมาติดลบแบบนี้ก็แสดงว่าแท้จริงแล้ว bending moment นะครับ bending moment มันสวนทางกับ free body diagram ที่เราวาด free body diagram ที่เราวาดอ่าแต่เราต้องอ่านะครับแต่เราต้อง เราต้องพยายามวาดเขียน free body diagram ให้เป็นบวกไว้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยว ข้อมูลพวกนี้นะครับเราจะใช้ในการวิเคราะห์เขียน shear force diagram นะครับ shear diagram เหมือน moment diagram ต่อไปเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ออกมาแล้วครับว่าเขาอยากได้ shear force เราก็ได้ออกมาแล้วว่า วี ซี มีค่าเท่ากับเท่านี้นะครับ สาม ดับเบิลยู ศูนย์ L ส่วนแปดและก็ เอ็ม ซี ก็มีค่าเท่ากับลบห้าส่วนสี่สิบแปด ดับเบิลยู ศูนย์ L ยกกำลังสอง โอเคครับผมโอเคครับข้อนี้นานไปหน่อยนะนานไปหน่อยขอโทษทีนะครับขอโทษทีเนื่องจากผมก็ห่างหายเวทีไปนานนะครับอาจจะ ความคล่องและก็ตัวหนังสืออาจจะพิลึกพิล้ำไปหน่อยเดี๋ยวจะกลับมาแก้ไขในข้อต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันข้อต่อไปครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับไม่กินไม่เที่ยวแวะมาขี้มาเยี่ยวก็ยังดีและเจอกันข้อต่อไปครับสวัสดีครับ